แม่มารับน้องเก้า นี่คือทางที่เราจะกลับบ้านครับ แล้วก็ลัดทุ่งนามาเลยครับผม ตอนนี้เฮียเขาบอกว่าให้แม่ จอดถ่ายรูปให้หน่อยเนาะเราเลยจอดดูวิวนิดนึง ที่ไหนจะตก ฝนที่ไหนจะตก เราแค่ เลิกเรียนเอง ไหนจะไปไหน เนี่ยทุ่งนา โอเคไหม ให้เราไปไหนกันต่อโอเคไหม โอเคเนาะโอเค เฮียอยากถ่ายรูปเฮียชอบธรรมชาติมาก ก็เลยจอดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย บายก่อน โอเคฝากติดตามช่อง เฮียเก้า Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เยี่ยมเยี่ยม โอเค